มาเรามาแก้มือฝั่งนี้อีกตาหนึ่งนะครับผมจากตาเมื่อกี้นี่อะไรก็ไม่รู้นะฮะ แต่เมื่อกี้นี่สุดแล้วจริงอะทำอะไรไม่ได้จริง
Why the Imperials have taken a sudden interest in Tatooine is anyone's guess.
ตรงนี้อยู่โหมดทาตูอีน นะฮะ ยึดฐาน A ก่อนครับ
Capture and hold all marked positions,
ยึดชั้น A ก่อนเลย
and don't give them up to the Imperials.
โอเค เราใช้ทางลัดไปเลยฮะ ศัตรูต้องไม่รู้แน่ว่าเราจะมาทางนี้ โอ้โหจุดซียังเดือด โอ้โห อุ้ยเดี๋ยวมาจากด้านข้างเหรอ โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้โหกี่คนเนี่ยโอ้โห โอ้โหกี่คนเนี่ย โอ้โหกี่คน โอ้โหกี่คนเนี่ย โอ้ยเยอะจะจัด ถอดอุ้ยอุ้ยโอ้โหถึงกระต่อหายใจกันเลยทีเดียว เกิดมาก็โดนสไนยิงกันแล้ว โอ้จุดซีโดนเยอะละไม่นะ โอ้ โหกี่คนเนี่ยกี่คนเนี่ย โอ้ เกิดอุ้ยมันมาแล้ว เดี๋ยวข้างบน ติด เสา
Vader has joined the Imperials. Be cautious.
โอ้ยเจ็บเจ็บ เดี๋ยวด้านข้างเหรอ ไม่มีเนี่ยนะตกใจ นึกว่าบุกมาด้านข้าง
Bringing out the big guns.
บุกเสีย โอ้โหยังเยอะยังเยอะ เดี๋ยวเยอะเยอะจะจัด โอ้ยังเยอะยังเยอะยังเยอะเลยยังเยอะเลยโอ้โหโอ้แต้มอิ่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 ม โอ้ยจากไหนเนี่ยไอ้เหี้ยเบอร์มองไม่เห็นอ๋อ เฮ้ย4,000แล้ว มาโยดาต้องมาแหละโยดา ไม่ไหวแล้วนะพวกนายอะฮะฮะโกรธแล้วนะโกรธแล้วนะโกรธแล้วโกรธแล้วหืม ยูจะฟอหรือจะฟอแล้ว โอ้ย ข้างบนแม่งเอ้ย เกมอะไรกลับมาที่ฐานก่อน ศัตรูอยู่ไหนวะเนี่ยโอ้อยู่ข้างใน หนีไปไหนอะหนีไปไหน อุ้ย โอ้จุดบี โอ้มันหนีมาไกลมากเนี่ยโอ้โห โอ้ยโอ้โหติดอะไรเนี่ย โอ้ยติดอะไรเนี่ย โอ้ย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 เหี้ยเหี้ย มองอะไรไม่เห็นเลย เดี๋ยวศัตรูอยู่ไหนเนี่ยดาร์ธเวเดอร์เหรอ หายดาร์ธเวเดอร์บุกฐาน โอ้ย โอ้เพื่อนหาย โอ้ย โอ้ยโอ้ย เกิดอะไรขึ้นไม่รู้คือตอนนี้ <laughs> คือตอนนี้ผมเองก็งงเหมือนกันมันงงไปหมดเลยมันนัวมาก อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้ยเจ็บปวด เจ็บปวดก็เรื่องนึง ภาพมัวก็อีกเรื่องนึงมองอะไรไม่เห็นเลย อุ้ย โอ้ยโอ้ยเจ็บปวด โอ้ยเจ็บปวดเจ็บปวด โอ้โหเราเหลือป้อมเดียวสุดยอดไปเลยทุกคน เอ๊ะ โอ้โหคนนี้เล่นเป็นคนนี้เล่นเป็นนี่หว่า กูจัดการหันบีก่อนแล้ว โอ้ยมองไม่เห็นมองไม่เห็นอะไรเลยเนี่ย แม่งเอ้ยมองไม่เห็นมองไม่เห็นด้วยเจ็บปวดด้วยฮิวแป๊บอุ้ย อุ้ย11 คิว11 คิว ก็ไม่เท่าไหร่อุ้ย Walker Walker ถอยหุ่นยนต์ผมไม่เล่นผมไม่เกี่ยว สุดยอดในที่สุดกูก็ได้แล้วที โอ้ยโอ้ยโห โอ้ยโอ้ยมองไม่คือโอ้โหคือ <laughs> อย่างนัวอย่างนัวมองอะไรไม่เห็นเลยโอ้โอ้โอ้ภาพมันมัวภาพมันนัว ภาพมันนัวจัด โอ้ยโอ้ยโอ้ยหู หู หูทำไมรู้สึกเหมือนกูเล่นคนเดียวเนี่ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนทำไมกูรู้สึกเหมือนกูเล่นคนเดียว นี่มันเกมทีมป่ะ
I'm worried we must be.
โอ้โหเฮียเจ็บปวดเจ็บปวดรวดร้าว โอเคในเมื่อทุกคนมันยุ่งกันเราไปยึดจุด C แล้วกัน ยึดจุด E ก็ได้อะ น่าจะยึดไม่ยาก โอเค
Enough, I say.
สวยงามสวยงาม สวยได้แล้ว
Cannot.
ไปจุด D ไปจุด D ไปจุด C ก็ได้
Fight for all in danger.
โอ้ยโอ้ยโอ้
Advise me.
ไปจุด E ไปโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวก่อน อะไรอ่ะอุ้ย
Return to
โอ้โหกิ้งเก่งจัด โอ้ยโอ้ยจะแตกแล้ว โอ้ย โหย
Abandon your mission, you should.
โอ้เกือบแตกโอ้โอ้หายใจมากโอ้โอ้ โอ้ยเดือดเดือดเดือดตานี้เดือดมากอุ้ยตานี้เหมือนปลดปล่อยเหมือนปลดปล่อยเอ้ย เหมือนปลดปล่อย อุ้ยอุ้ยข้างใน เอ้ยแตกดาร์ธเวเดอร์แตก แตกบีดาร์ธเวเดอร์ <laughs> คือตอนแรกผมก็พยายามยึดฐานนะแบบผมยึดจนผมท้ออ่ะผมก็เลยไม่ยึดแม่งอะยึดแม่ โอ้ย อู้อู้อู้ อู้อย่าไม่เอาไม่เล่นระเบิดไม่เล่นระเบิด โอ้ขนาดผมหลบแล้วผมหลบผมยังมองที่อะไรไม่เห็นเลย
This fight has become a battle of attrition which we can't win.
เดี๋ยว มันมาจากไหนอะ
Tatooine will have to suffer the Imperial yoke for a while,
เนี่ย ผมมองไม่เห็นอะไร ไม่เห็นเลยโอ้
but we will be back. Mark my words.
ไม่เป็นไรอย่างน้อยผมก็ได้ killstreak เยอะมาก longest killstreak 24 <laughs> เฮ้ย